สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอ่านไพ่พลังงานประจำอาทิตย์เนาะอาทิตย์นี้ก็คือช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันที่หกกุมภาพันธ์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย กับการต้อนรับตรุษจีนที่แท้ทรู <laughs> ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนคงได้ไปเที่ยวใช้เงินจับจ่ายกันอย่างสนุกสนานเนาะขอให้เป็นปีที่ดีมีความสุขเป็นแบบการเริ่มต้นที่ดีหนึ่งเปิดไพ่ประจำอาทิตย์นี้มาแล้วเราก็ได้ไพ่ที่มันแบบสอดคล้องกันมากอะ่ะเราแบบ happy มากเลย คือไพ่ที่หนึ่งเปิดนะคะ ก็จะมีเป็นไพ่ของ The World นะคะ แล้วก็ไพ่ตัวไพ่ Oracle นะคะ ก็จะเป็นไพ่ Goodbye to the old Hello to the new นะคะ You finish one part of your life and now a new and even better part is beginning ค่ะ มันอ๋อลืมไปมีลูกเต๋าด้วย ลูกเต๋าของอาจารย์กามลอาจารย์ของหนึ่งนั่นเอง เป็นรูปแบตนะคะ เห็นไหมเอ่ย <laughs> โอเค ก็คือหนึ่งมองว่าช่วงอาทิตย์นี้ค่ะ มันอาจจะเป็นอาทิตย์ของการจบ cycle เก่าๆ หรือว่าเรื่องราวหรือวงจรการใช้ชีวิตแบบเก่าๆ ที่เราอาจจะรู้สึกว่าเรา struggle หรือเราแบบไม่ happy อะค่ะ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นบทใหม่ในการดำเนินชีวิต chapter ใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าตัวเราอะจะมีการทบทวน การเคลียร์ความต้องการบางอย่างของตัวเราอะเหมือนเราเริ่มมีการพิมีการคิดมีการพิจารณาว่า เอ๊ะ สิ่งไหนที่มันแบบมีความสำคัญที่เราควรจะเก็บรักษาไว้ แล้วสิ่งไหนที่เราอะควรจะปล่อยมันไปได้แล้ว มันเป็นการเหมือนที่เราแบบ let it go หรือว่า clean สิ่งเก่าๆ เพื่อต้อนรับพลังงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆอะค่ะ เพื่อที่จะให้การเดินทางในก้าวต่อไป หรือว่าการเริ่มต้น chapter บทใหม่ของเราอะมันมีความเบา มีความสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไพ่บอกว่าตัวเราอะค่ะ ในช่วงอาทิตย์นี้เราจะเริ่มรู้สึกถึงพลังงานแห่งความสดใสและมีความกระตือรือร้น เราเริ่มมี passion แล้วก็มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการที่จะเราในการที่แบบจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองอะค่ะ หลังจากที่แบบช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเราอาจจะมีความเหนื่อยๆเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่าเออไอสิ่งต่างๆอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นความสดใสความกระตือรือร้นที่มันจะทำให้เราอะอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งดีๆกับเราอะค่ะ มันจะทำให้เรามีพลังในการสรรสร้างและ create อะก็ขอให้เป็นปีที่ดีและมีความสุขกับการเดินทางและการตื่นรู้ที่เติบโตขึ้นอีกขั้นของทุกๆคนเลยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยเด้อ ก็ขอให้เฮงเฮงเฮงเนาะตรุษจีน <laughs> มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองเข้ามาค่ะ มีความรักดีๆ มีสิ่งดีๆ ทุกอย่างที่ปรารถนาในเรื่องดีๆ ขอให้มีเรื่องราวดีๆ ให้ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้เยอะๆเลยนะ อย่าลืมนะว่าเรามีความสุขในแบบของเราได้กันทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย